จะเป็นนักบินได้ต้องสูง 165 ซนติเมตรเป็นต้นไปใช่ไหม คำตอบใช่หรือไม่ใช่เนี่ยขึ้นกับความต้องการของเราเองนะคะว่าอยากจะเป็นนักบินแบบไหน ถ้าเราต้องการอยากจะเป็นนักบินแบบนักบินส่วนตัวนะคะขับเครื่องบินให้กับตัวเอง แบบนี้ก็ไม่ต้องสูงถึง 165 ซนติเมตรก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าต้องตรวจร่างกายให้ผ่านค่ะ ซึ่งเขาจะวัดความยาวขานะคะ คนที่สูงไม่ถึง 165 ซนติเมตรก็สอบผ่านได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราต้องการอยากจะเป็นนักบินสายการบินนะคะ โดยส่วนใหญ่เลยจะกำหนดความสูงขั้นต่ำที่ 165 ซนติเมตรนะคะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลย สายการบินส่วนใหญ่จะกำหนดแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันก็มีบ้างในบางสายการบินและบางปีนะคะ ที่เขากำหนดความสูงที่น้อยกว่านี้อย่างเช่น 163 ซนติเมตรแต่ว่าโอกาสมันก็จะน้อยกว่าคนที่สูง 165 เป็นต้นไปเนอะแล้วก็มีบางที่ค่ะที่เป็นอาชีพนักบินนะคะ แล้วก็ความสูงเนี่ยไม่ต้องถึง 165 ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เป็นครูการบินนะคะ ที่โรงเรียนการบินหรือว่านักบินฝนหลวงค่ะ